ต่อครับเป็นเพื่อนสายเปตองสนามนครรังสิตชมเปตองคู่ ชายทั่วไปครับ อันนี้เป็นรอบน่าจะตัดเข้าอุ๊ยสวัสดีครับ จะดูนะครับเก๋ากับสดนะฮะใครจะผ่านเข้ารอบไปก่อนคู่นี้ใครชนะไปก่อนนะแข่งทั้ง3ทีมเลย คู่นี้ทีมกม.4 เสียแต้มต่อ1แต้มนะครับเนื่องจาก น้องโอ๊ตนี่เหมือนกับร้อยรายชื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นเขาได้อาวุโสเขาได้แต้มต่อ ดูลุงยาวเข้านะ จะดูนะครับว่าพี่พลกับลุงยาวจะเอาความเก๋าตาน สดนี่ได้ไหมปั้ง โอ้ยถ้าไม่สะกิดแก่นเมื่อกี้จอดนะครับ ลูกจอดอยู่ที่ตีลูกเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ลูกมันไปโดนแก่นนะ เก่า อีกสายหนึ่งยังไม่จบนะ ยังแข่งตัดเข้ามาอยู่ พุทธยายตั้งใจดีมากไอ้ลูกนี้ตียากนะครับดูน้องเขาจะงัดยังไงดูนะ เดี๋ยว ผมไปถ่ายมุมด้านหน้าไม่ได้แต่ทางนั้นเขาจบแล้ว โอ้ตีเปตองไหม คือถ้าไม่ซ้อมมามันก็เหมือนจะลงแก่นเข้าแก่นเนี่ย ตอนนี้พี่พลต้องเปลี่ยนให้ได้3ลูกด้วยนะครับ ดูนะ นี่แง่ อันนี้ก็ระดับเทพเหมือนกันลูกตีดูนะครับปั้งนั่นไงแต่เปลี่ยน นี่ผมถึงบอกว่าพอมาเข้าแล้ววงหายครับ จากแม่นมากนะครับเจ้านี้ นี่พี่พลได้เปรียบลูกตีไล่เลย น้องเขาจะทำยังไง เหมือนจะตีเอาลูกจอดด้วย หวังลูกจอด ตอนนี้คนได้เปรียบลูกนะฮะ เข้าเอาหนึ่งแน่ๆ <laughs> ขนาดห่างพี่พลตั้งใจมากนะ ห่างเกือบ2 เมตรเนี่ย <laughs> เฮ้ย น้องโอมได้ <laughs> ระบบ ระดับพลเข้าเปตองหลุด <laughs> ห่างเกือบ2 เมตรนะครับ มันไม่เดินครับไม่กี้ห่างมากนะไม่น่าเสียแต้มเสียครับ สนามนี้ก็แข่ง จะมาอยู่มุมไหนอ่ะ เมื่อกี้ เสียแต้มเฉยไม่น่าเสีย ดูน้องโอ๊คเข้ามาครับ โอ๊คเชียงใหม่โอ๊ตเชียงใหม่มั้งครับที่ โอ้นี่ก็หลุดนะครับเนี่ย ไม่เดินนะไม่เดิน ใช่
ไม่เดินไม่มันมีเม็ดไงมันลงเม็ดพอดี
เมื่อกี้ยังไงก็ได้แต้มแน่ๆ อันนี้ก็ถือว่าเข้าหลุดนะครับน้องโอ๊ตเข้าหลุดนะครับ ดูจะยาว ต้องเปลี่ยนให้ได้3ลูกนะแล้วก็ น้องโอมต้องตีไม่จอดด้วย <laughs> ผมต้องลุกนะ กลัวเขาระแวง ดูน้อง โอมตีนะครับ14 ขวบ ปั้ง ตายไหม ตายไหม ตายไหมน่ะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ้ย
มันเหมือนทางนี้ได้ ดูตาจาวเข้ามาครับลูกนี้
สวยนั่นแหละ
เปลี่ยนมา ลูกนี้ผมไม่หนีดีกว่าไม่ตรง ดูน้องอมตีใหม่ครับ ลอยมาอุ้ยตรงมากจอดเอ้าไม่จอดอีก นึกว่าจอดนะ
น้องโอมน้องโอม
ชื่อโอมเหรอ โอโอมัวโอม ดูแต่ยาวจะเข้ามา แวบ ลูกนี้ต้องหนีแล้ว
นั่นละแค่นั้นเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวน้องมันระแวง
หมดหน้าที่
หมดหน้าที่ไปนั่ง
หาน้ำดื่มได้เลย
ดูน้องโอมตีลูกนี้ครับ ปั้งโอ้โห คนเข้าอย่างเดียว เดี๋ยวโน่นหนู ดูพี่พลเข้านะครับลูกนี้มาเป็นเหยื่อน้องโอ๊ตครับ เปลี่ยนไหมเนี่ย เข้ามา ได้เปรียบลูกน้องก็บอกสั่งเข้าแล้วครับ มันห่างนะน้องก็สั่งเข้า
ครับขออภัยนักกีฬานะครับ
เอ้า
ติดทีมที่2นะครับหัวหน้าเทพ
ระดับนี้เข้าหลุดนะหลุด2ลูกเลยนะครับลูกแรกก็หลุดนะ
19ครับ
เอ้า
ไปแล้วด้วย
เป็นไปได้ฮะ3ลูกเลยน้องโอ๊ตทิ้งรอบนี้รอบลูกเข้าอ่ะ พี่พลจะเข้าเอา3แต้มนะครับรอบนี้ ดูนะครับ เข้า3แต้ม เนี่ยเห็นไหมลูกโน้นถ้าไม่ทิ้งได้4แล้วน่ะ อยากวัดเหรอ
อยากวัดเนี่ย
วัดก็วัดดิแต่ละเม็ดน่ะ ดูต่อครับ ตอนนี้อาวุโสนำนะครับ แต่ยาวเข้ามา อันนี้เหมือนจะตีไล่แล้วครับอันนี้ก็เข้าห่างพอสมควร หัวเมื่อสักครู่น้องโอ๊ตเข้าหลุดทั้ง3ลูกนะครับ จะให้ดูน้องโอมตีครับ ไปมาจอดนั่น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 หมุนมาสวยมากครับลูกนี้ พอมาดูทางด้านหน้าน้องเขาหมุนลูกสวยครับลูกเมื่อกี้ เขาปล่อยลูกมาแล้วมันปั่นปั่นปั่นพอมันโดนลูกก็จะอยู่กับที่เลยลูกตี เนี่ยจะดูตายาวจะเข้าเปลี่ยนไหมลูกนี้ ดูนะครับตายาวจะเปลี่ยนได้ไหม พี่ยาวยุทธยา ไม่ได้ครับพี่พลต้องตีแล้วครับ ดูลูกตีพี่พลก่อนครับ นี่ก็ถูกแต่ไม่จอดครับเสียเปรียบลูกนะครับเพราะน้องเขาตีจอดไว้ลูกหนึ่ง ดูลูกตีเขาก่อนครับ ดูลูกตีจ๊อก ไม่ตายครับ ไม่ตายครับลูกนี้ไม่ตาย ดูน้องโอ๊ตเข้ามา จับ ตายาวต้องไล่ ต้องเปลี่ยนให้ได้นะครับ ตอนนี้เสียเปรียบลูกเขาอยู่นะครับน้องเขาตีจอดไว้ลูกนึง โอ้เข้าเปลี่ยนด้วย ดูน้องโอม น้องโอมตีครับ ปังโอ้โหลูกนี้เก็บเบี้ยวเหมือนกันนะครับ พี่พลต้องเข้ามาครับ เปลี่ยนนะหนาวดู โค้ชเชียงใหม่ฮะ จอด นี่ไงนี่ไงลูกหมุนมา2แต้ม เหลือลูกตัวลูกนี้สำคัญนะครับแต่ต้องเอาเปลี่ยนไว้ก่อนนะครับ อ้าวมาอีกแล้วลูกก่อกวน น้องเขาตีถูกรับ2จอดรับ3นะครับ ดูฮะ อ้าวได้แต้มเดียว มาดูต่อ ก็ยังเบียดกันอยู่แต้ม ยาวตั้งใจน่าดูเลย <laughs> เปลี่ยนครับ น้องโอมตีแล้วครับ ตั้ง ตรงอย่างเดียวเลยตรงเป็นท่อเลยลูกตี ดูพี่ยาวจะเข้า ครับ ดูน้องโอมจะตีครับลูกนี้ หาเรื่องจอดจนได้ <laughs> น้องมันปล่อยลูกหมุนมามันสกูมาตั้งแต่ออกมือตรงจอดอย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงหัวตรง เพราะว่า เขาหันหลังไปทางโน้น ดูลูกเข้าลูกนี้ครับ หนักอกเพราะว่าเสียสองอยู่ หลุดนะครับแพ้ล่าง ดูพี่พลจะเตะลูกนี้ คนมือซ้ายเตรียมลอยลูกปั้งไม่จอดครับ น้องโอมจะสกรูก่อนแล้ว ดูมันจะแบ็คหาจันได้หรือไม่ แบ็คหาจันได้ไม่ฮะ ลูกต่อลูกน้องโอ๊ตก็ตีได้ครับ พอดีมือเลย
ต้องเล่นอีกลูกนึง
พี่พลต้องเข้ามา เอ้ายังเสียเลย ตีตัดแต้มครับแบบนี้ดูท่าทางแบบนี้ตีตัดแต้มครับ ปั้ง โอ้ย น้องโอ๊ตเหลือ2ลูกในมือครับ เหมือนเขาจะตีเอาลูกจอดนะครับเพราะว่าของเขาเหลือครับเอาได้ด้วย2คา แล้วแต่จะทำ <laughs> น้องมันมอง <laughs> ได้3แต้มมั้งครับ ทีมวัยรุ่นแซงแล้วนะครับตอนนี้ พี่เล็กชนะแล้วเหรอพี่เล็ก เหรอ9-8นำเต็ม ว้า
ติดให้หน่อยเมื่อกี้มึงเอ้ยเป็นเรื่องเลย
ดูตายาวเข้ามาครับ ดูน้องโอมปั่นนะครับตอนนี้ ให้ดูลูกตีน้องเขาปล่อยลูกมาเขาจะปั่นมาจากมือ ถ้าโดนนี้คือจอดเป็นส่วนมาก นี่โดนข้างครับ
ไม่เป็นไรออฟ
ถ้าเต็มลูกนี้จอดนะเมื่อสักครู่ ดูนะยาวเข้ามา พับ เอาเปลี่ยนก่อนอันดับแรกลูกนี้ก็ตียากนะครับ
ดีเกินว่ะเพื่อน ดีเกิน
ดูน้องโอมจะตีลูกนี้ ปั่นมาไงปั้งวายจอดครับ
มันดีเกิน
เป็นลูกเข้าแบบอัตนัยเลยลูกนี้ บอกแล้วบอกแล้วพี่พลจะไปสลับดอกครับ สลับดอกได้หรือไม่ดูนะครับ เอาบองดองแต่ก็ห่างครับน้องโอมตีแน่แบบนี้ เขาตีได้ทั้งคู่เขาไม่เข้าด้วยครับ ดูนะครับ ผมว่าเขาฝึกลูกตีแบบสกรูให้ลูกตัวเองหาแก่นนะครับจะดูนะนั่นนะครับ ได้เปรียบนะฮะ2ลูกเหลือพอดีมือเลย2-2อ่ะ โอ้ยเหลือ3ลูกนี่ ลูกเสียเปรียบลูกหนึ่ง เสียเปรียบได้ไงน้องมันตีจอดไว้ลูกหนึ่งหรือพี่พลเอาลูกเก่าไปตีเดี๋ยวดูนะครับ พี่พลเหลือกี่ลูก ผมไม่รู้ว่าเขาลูกเก่าไปถือหรือเปล่าดูก่อนผมก็ไม่ได้ดู
เดี๋ยวเข้าไปตีติดเป้า
พี่พลเหลือ2ลูกอ่ะ เอ้าเขาได้เปรียบลูกนะ น้องมันตีจอดไว้ลูกหนึ่ง งง แต่ยาวจะเข้ามาเปลี่ยนก่อนอันดับแรก
เนี่ยตีติดเราจะเสียเปรียบอยู่ตรงนี้ไง
<laughs>
แต่ถ้ามันผิดเราก็ได้เปรียบเลย
ดูน้องโอ๊ตเชียงใหม่ตีครับเจ้านี้ก็ จอมตีจอดเหมือนกันนะครับปั้งนั่นไงนั่นไง
ลูกใครวะ
มันจอด ตีเปลี่ยนนะเขาได้เปรียบลูก สถานะตอนนี้พี่พลได้เปรียบลูกนะครับ1ลูกนะต่างคนต่างไม่ผิดทีมอาวุโสจะได้แต้มนะครับ พี่พลจะตี โอ้โหเรียบร้อยโดนน้องโอ๊ตเล่นแล้วครับ
หนึ่งก็หนึ่งเองเขาอะ
1 เพื่อ 1เหมือนกันครับตอนนี้ ตีเร็วไปหน่อย <laughs> ดูพี่พลจะเข้ามาซุกยังไงเพื่อหลีกลูกตีนะ เอ้ายังเสีย1อยู่นะครับ เสีย กิ้งออกแพ้ กะตีช็อตนะ ที่จริงเขาได้แต้มหนึ่งแล้วนะครับดูเหมือนปรึกษากันเมื่อกี้จะตีช็อตตีสนุกนะครับจะออก2ได้หรือไม่อุ้ยได้จริงๆด้วย
แต้ม
ได้2ข้างล่างนะ ร้ายกาจมาก
ไม่น่า
อ้าวดูต่อครับ พี่พลจัดใจตีก่อนแล้วครับ โอ้ขนาดนางงน้องโอมไล่ตี ปั้ง เอาแล้วครับกะจะเอาเจมไม้นี้หรือไงครับแบบนี้
นี่เยาวชนทีมชาติอันดับที่หนึ่งเมื่อกี้
ตัวนี้ใช่ไหม ผมก็ว่าน่าจะเป็นมือหนึ่งตอนนี้
อายุแค่ 13เอง แล้วก็อันดับที่หนึ่งประเทศไทยตัวนี้
มีหน้า ตอนนี้เหรอ
เยาวชนอ่ะ
โอ้
ตีไม่พลาด
ดูน้องอมตีครับอ๋อมันติดอันดับหนึ่งเลยเหรอเอ้า
อันดับหนึ่งอ่ะ
1 2 3มันจะเอาเจมหัวนี่ให้ได้วะ <laughs> ใช่ไหมพี่บอล ถ้าจอดทุกเลิกแต้มพอเจมใช่ไหม นี่ก็เขาน่ะ ฮะ ไม่เหรอ ลุงยาวต้องเปลี่ยนให้ได้ทุกลูกด้วยนะครับเป็นแบบนี้ ดูเหมือนน้องเขาไล่เลยอะ อ้าวลูกเสียเปรียบหนึ่งลูกจริงต่างคนต่างไม่พลาดพี่พลจะได้แต้มครับ 4ครับ
โอ้ลูกไม่พอ
เปลี่ยนเป็นพอพี่พลกลัวโดนตีจอดนะ <laughs> หนีแล้ว ดูนะครับ แต่ยาว ดูน้องโอ๊ตถ้าตีจอดมาเปลี่ยนบทนะครับ ถ้าจอดมาเปลี่ยนเรื่องนะครับโอ้ไม่เปลี่ยนนะไม่ตายเสียเปรียบลูกเลยครับตอนนี้ เสียเปรียบเยอะเลย พี่พลตีรับโอ้โหกาลากแก่นด้วย ลายกาดเนาะจะเล่นแก่นนะ ตีถูกรับหนึ่งนาทีตีจอดรับสองครับเข้าสามได้ไหม
สอง
สองว้า ลูกนี้ รีบปล่อยน่าจะออกสนามมานี่
เจ็ดเท่า
7 เท่า
เยี่ยมเพื่อน
โอ้แต่ยาวเข้าดี แต่หลุดเข้ามามีแต่ทีมแข็งๆแล้วครับตอนนี้ ดูน้องโอมตีครับ น้องโอมฟาดมาปั้งอุ้ยตีหลุยฮะ เบี้ยวมาตั้งแต่ออกมือเหมือนกันครับ นิดหนึ่ง น้องโอมมาเอ้า ผิดสองลูกซ้อนนะเป็นไปได้ เป็นไปได้ เอา เสียเปรียบลูกสองลูกครับตอนนี้ ดูตายาวตั้งใจมากนะ ดูนะครับตายาวจะเข้ามา ตอนนี้ได้เปรียบลูกนะครับ เพราะว่าน้องอมตีผิดไป2ลูกเมื่อสักครู่นี้ อันนี้เขาจะตีเอาลูกจอดนะครับ จอดนั่นไงนั่นไงนั่นไง แต่เสียเปรียบลูกนะครับ โอ้เสียเปรียบ2ลูกด้วย แต่ยาวต้องเปลี่ยนก่อนให้ได้ครับ อ้าวอ้าวอ้าวเปลี่ยนครับ ลูกนี้เขาเปลี่ยนสวยนะครับ เพราะว่าห่างแก่นนะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะไล่ตีจอดอย่างเดียวเลย ดูน้องเขาอ่านเกมยังไง เหมือนจะให้เข้า เข้าหรือตีเนาะ ตี ปั้ง ตายอยู่ครับ ผมเชื่อว่าตะพลเข้าอะเข้าจริงๆด้วย ไม่ตีอะ พอลูกได้เปรียบลูก3-1ครับ รอบนี้ก็ไม่น่าจะเสียแต้มนะ สำคัญต้องเข้าให้เปลี่ยน อุ้ยเปลี่ยนได้ด้วย <laughs> น้องโอ๊ตตีไม่ได้ครับลูกนี้ นี่ก็ จะหาทางซุก น้องโอ๊ตเข้ามาแวบอ้าวเปลี่ยนแบบให้เจ็บใจพี่พลต้องตีแล้วครับ ตี
ขออนุญาตสะกิดนางได้ไหม
โอ้โหจะลากแก่นเขาบอกได้1แล้วว่างั้น ลูกนี้เขาจะเข้าแบบลากแก่นนะฮะจะดูนะจะทำได้แค่ไหน อ้าวได้2ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ดึงอะครับ ถ้าได้แต้มนี้จะนำเป็น10-7นะครับคู่นี้ใครชนะจะเข้ารอบไปก่อนนะครับ พี่พลเข้ามา เอาชนะเฉือนได้10นะครับ ชมต่อครับคะแนน10-7นะครับ อาวุโสนำตอนนี้ แต่ยาวมาครับตั้งใจมาก คู่นี้ใครชนะเข้ารอบก่อนนะครับ ดูน้องโอมตีนะครับ โอเบี้ยวมาน้องโอมตีผิด3ลูกนะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ฟังอัว ดูน้องโอ๊ตเข้ามาตอนนี้เสียเปรียบลูกนะครับ โน่นข้างขาพี่หมี ไม่เป็นไร เปตองคู่นี้ถ้าต่างคนต่างไม่พลาดจากนี้ไปทีม ชูบางใหญ่จะชนะนะครับเพราะต้องการแต้มเดียว
ตีเราหมดอยู่แล้วเพื่อน
ดูตายาวเข้ามาต้องเปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนนี้ครับ ไม่เปลี่ยนนี้ครับ
ตีเพื่อน เขาเหลือ3ใช่ไหมล่ะ ถ้ามันเข้าลูกนะที่เหลือ เอาให้เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนแผนครับ ดูครับเปลี่ยนแผนมาเข้านะครับ เอาเปลี่ยนนะ น้องโอมตีอย่างเดียวแล้วครับแบบนี้ ดูลูกตีลูกนี้นะ ปั้งโอ้ย ผิด4ลูกเหมือนกันครับ
เขาตีมันก็ถึงแกไงใช่ไหม ได้ถึงกู
อันนี้จะตีจัดหรือตีลูก เล็งอย่างนี้เหมือนจะตีจันนะครับ ตีจันจริงด้วยเกือบ
ไม่ชั่วเลยวะ
เกมแล้วครับเปตองน้องเขาเหลือลูกเดียว
เอาได้นะ อย่าเปลี่ยนแล้วกันเดี๋ยวกูตีไม่ถูก เออดีมากเยี่ยมเยี่ยม
เกมนะฮะ ทีมผู้เฒ่าชนะก่อนใช่ไหมครับทีมผู้เฒ่าชนะก่อนเข้ารอบไปก่อนนะ ทีมแพ้ตัดล่างครับตัดล่างครับ เป็นนั้นว่าทีมชูบางใหญ่ชนะทีมกม.4ไปก่อนนะครับ ทีมดาวรุ่งนะ ระดับทีมชาติเลยนะครับที่เล่นอยู่เนี่ย